ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ครูอาร์มก็อยู่ที่นี่ครับภูผาม่านโฮมสเตย์ซึ่งเป็นนะครับด้านหลังของถ้ำค้างคาวนะครับ เดี๋ยวคุณครูอาร์มนะครับ จะพามาเดินเล่นนะครับ ที่คาเฟ่นี้นะครับนี่นะครับบริเวณคาเฟ่ก็จะเป็นนะครับ นะครับ ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาแล้วก็มีโฮมสเตย์มีบ้านให้พักบ้านให้เช่านะครับ ก็จะมีที่ทางเดินเล่นนะครับ เดินเล่นนั่งเล่น ชิลครับ ดูป่าดูเขาดูนาดูไร่ ครับข้างนะครับข้างหลังนี้เป็นถ้ำค้างคาวนะครับ ก็จะอยู่ในละแวกภูเขานี้นะครับ ตามก็ขี่รถเล่นแล้วก็มากินน้ำ นะครับ ที่คาเฟ่นี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ที่นี่ก็จะเป็นที่นั่งเล่นมีบ้านพักให้เช่านะครับ แล้วก็มีนะครับสระน้ำนั่งเล่นนะครับ มีสะพานมีอะไรต่างๆนะครับ คือเป็นคาเฟ่ที่สวยและน่ารักมากนะครับ อยู่หลังถ้ำค้างคาวนะครับ เนี่ยสิ่งที่ความมานะครับความก็จะมา เนี่ยครับโฮมสเตย์ภูผาม่านวันนี้ ยินดีต้อนรับ มาดูสิว่า เราจะมากินอะไรบ้างนะครับ โอ้โหเข้ามาปุ๊บก็เห็นชาเขียวเลย นี่คือบรรยากาศของร้านนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมานั่งเล่นชิวๆนะครับ เขาโกโก้ปั่น นะครับความสั่งโกโก้ปั่นนะครับผม บรรยากาศที่ร้าน ก็ดูน่ารักดีนะครับ บางคนก็นั่งอยู่ในร้านบางคนก็นั่งนอกร้านนะครับผม คนก็ออกไปถ่ายรูปข้างนอกก็มีนะครับผม เดี๋ยวเราเข้ามาข้างในคาเฟ่นะครับ เรามานะครับ พักก่อน เดี๋ยวเราจะมานั่งพักนะครับชิวๆครับ ที่บรรยากาศในคาเฟ่นะครับ